สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่างนังออนทัวร์ครับ วันนี้เราจะพามาดูรถเกรดนะครับ รถเกรดเดอร์ รุ่นโบราณครับ ยุค 90 หรือเปล่านะ นี่ครับ ยังใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน รถเกรดยุค 90 ครับ นี่นะฮะ สภาพเป็นแบบนี้ครับ ดูหลังคาครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นระบบ control ระบบเกียร์ครับ นี่ครับพวงมาลัย power ครับ นี่ครับระบบ control รุ่นใหม่ น่าจะขับเป็นอยู่ครับ แต่รุ่นเก่าผมไม่รู้เลยครับว่าใช้งานยังไง นี่ครับเบาะ รุ่นไม่กลัวร้อนครับ เป็นเกียร์ ฮิโน่นะครับ เกียร์ฮิโน่ ถ้าไม่ใช่ KM ก็จะเป็นฮิโน่ FC FB นะครับ เป็นฮิโน่ FC ครับเนี่ย เป็นเกียร์ฮิโน่ครับ เครื่องยนต์4สูบครับ เสื้อเพลา6ล้อครับ เห็นว่าแบบนี้สภาพใช้งานได้ครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์อะไรเนี่ย ไหน ดูตัวไหน ไหนล่ะ อ๋อเป็นเครื่องฟอร์ดครับ เครื่องฟอร์ดครับเนี่ย โลโก้อยู่นี่ครับเนี่ยฟอร์ดเห็นไหมครับเนี่ยฟอร์ด ปั๊ม power ครับ โอ้นี่ครับสายสตาร์ทอยู่นี่ครับเนี่ย jumper เลยครับ เขากล้องกันแล้วมาน้อยสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เห็นว่าแบบนี้ใช้งานได้อยู่ครับ เนี่ยเป็นระบบ เพลาหน้าครับแต่ไม่ได้ต่อนะ ต่อไม่ได้เพราะติดวงเดือนครับ ระบบเบรกก็ น่าจะ ธรรมดานะครับ นี่ครับระบบเกียร์ control ครับ โอ้โห เห็นว่าแบบนี้ใช้งานมา40 ปีแล้วครับ ไม่เคยพังครับ ซ่อมตลอดครับ <laughs> ระบบเบรกน้ำมันครับ มันมีลมช่วยครับ ดูหลังคาครับ อันนี้น่าจะเป็นถัง น้ำมันครับถังน้ำมัน นี่ครับ น่าจะใช้คันนี้แหละครับเกรดถนน ครับครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดคลิปเพียงเท่านี้ผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ